คำว่าพ่อสอนลูก ชีวิตทั้งชีวิต พ่อใช้คำว่าพ่ออุทิศให้กับพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้า ชีวิตทั้งชีวิต พ่ออุทิศแล้วซึ่ง พระธรรมพระวินัย ขอให้พระสัทธรรมยังอยู่ ชีวิตเราถ้ามีค่า สำหรับธรรมวินัยให้ยังอยู่ได้เราก็จะสละทันที คือตั้งปณิธานไว้อย่างนั้น เพื่อสืบสานตำนานอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้า ไม่มีข้อ ข้องแวะหรือแยกแยะหรือ คิดที่จะ สร้างตำนานเพื่อลาภสักการะ เพื่อความสรรเสริญเยินยอ เพื่อยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ การสร้างตำนานก็เพียงต้องการสร้างตำนาน ของลูกที่ดี พอเทศหลายครั้งว่า ตำนาน ที่ยาวนานไม่มีตำนานลูกที่ดีเลย มีแต่ตำนานลูกฆ่าพ่อ ตำนานที่ยาวนาน เป็นตำนานที่ดีว่า พ่อแม่รักลูก ตายแทนลูกได้ แต่ไม่มีตำนานว่า ลูกรักพ่อและตายแทนพ่อแม่ได้ หลวงปู่จึงจะสร้างตำนานนั้นขึ้นมาไง พ่อหลวงปู่จึงคิดที่จะสร้างตำนานนั้นขึ้นมา ให้ลูกให้หลานได้เห็นว่า ตำนานลูกรักพ่อก็มี ตำนานลูกเทิดทูนพ่อแม่ ตายแทนพ่อแม่ได้ก็มี ต้องการให้ตำนานนี้ยาวนานต่อไปในตำนานลูกรักพ่อ ลูกตายแทนพ่อได้ เจตนาของพ่อหลวงปู่เป็นอย่างนั้น แล้วถ้าใครจะคิด ถ้าใครฟังธรรมเป็นก็จะอนุโมทนาสาธุ แต่ถ้าใครฟังธรรมไม่เป็นก็แล้วแต่ใจ จะคิดว่าเรานี่รุนแรงไป คิดว่าเราเทศเกินไป คิดว่าเราเทศมุสา คิดว่าเราปีนเกลียวหรือเทศชนิดที่บอกว่าต้องการลาภสักการะต้องการความสรรเสริญเยินยอแล้วแต่ใครจะคิด รู้ที่จิตรู้ที่ใจของตัวเอง รู้ว่าใจเรา นึกตึกตองยังไง ใจเราปรารถนาแบบไหน รู้ว่าจิตมัน นึกตึกตองแบบไหน รู้ว่าใจมันวางกลางหรือว่าใจมันต้องการสิ่งไหน คือรู้หมด ไม่ใช่ว่าพูดแบบขาดสติ เพราะว่าตำนานที่พ่อจะสร้างนี่ พ่อต้องการสร้างให้กับพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุ ว่ามีลูกที่รักพ่อเหมือนกัน มีลูกที่เทิดทูนพ่อและสามารถตายแทนพ่อเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีแต่มีตำนานที่ลูกฆ่าพ่อใช่ไหมล่ะ ตำนานนี้จะต้องเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ต่อไปดังที่พ่อพูดให้ฟัง งั้นวันนี้จึงเป็นวันมหามงคลที่ยิ่งใหญ่ พ่อเทศ การเรื่องตำนานนี้พ่อเพิ่งเทศไม่กี่วัน เพราะเนื่องด้วยว่ามันมีมหาเหตุแห่งการเทศเรื่องการสร้างตำนาน และการปิดตำนาน คือพ่อไม่อยากเห็น สัตว์โลกนี่ทะเลาะเบาะแว้งกันไง และพ่อไม่อยากเห็นตำนานที่ยิ่งใหญ่คือธรรมคือวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามนั้นอันตรธานหายไปเหมือนควันบุหรี่ ด้วยลูกที่เลวที่สาม ลูกฆ่าพ่อ ลูกทำลายพ่อ ฆ่าพ่อก็คือทำลายหลักธรรมหลักวินัย ไม่ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ อนันตริยกรรมห้าย่อมเกิด ด้วยกายก็ตามด้วยวาจาก็ตามด้วยใจก็ตาม ผู้นั้นถึงการวิบัติ ลงมหาอเวจีนรกทันทีเมื่อร่างกายแตกสลายแล้ว ไม่เรียกว่า จะเป็นพระเถรเณรจีบาตุปติกา พระเถราเถระผู้ใหญ่ หรือพระไหนก็ตาม ร้อยพรรษาก็ตามล้านพรรษาก็ตาม เป็นอนันตริยกรรมห้า ผู้ที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัย หลวงปู่จะเทศอย่างนี้นะ ผู้นั้น เป็นผู้ ที่ฆ่าพ่อของตัวเอง เป็นผู้ที่ทำอนันตริยกรรมห้า เราต้องเข้าใจนะว่าพ่อเรานี่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเรานี่ละเมิด สิกขาบททำลายหลักธรรมหลักวินัย ก็ถือว่า เราฆ่าพระอรหันต์ เพราะผู้ที่บัญญัติหลักธรรมหลักวินัยคือพระอรหันต์ ถ้าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามถือว่าเทิดทูนพ่อ เคารพเทิดทูนพ่อรักพ่อ ตายแทนพ่อได้ เพื่อต้องการรักษามูลมรดกที่ยิ่งใหญ่ของพ่อ ให้เป็นตำนานที่ยาวนานต่อไปเพื่อลูกเพื่อหลาน งั้นวันนี้